ศึกสงครามระหว่างสองแผ่นดินเดินเข้า เป็นเช่นไรครับพี่รักท่านผู้ชม และแล้วสองกองทัพก็มาพบกัน
จัดการมัน ถ้าพวกมึงอยากได้ตัวผกาวลี ก็นำหัวขององค์พระประมุขมึงมาได้
มันบังอาจนะ ก็เอาหัวของกูมาแลก ไม่มึงไม่กระเดียด ไม่เกียดนึกกูได้ให้กูเอาเนื้อหม้อใหม่ แขวนมา
ได้ทำไม
ยกทัพมาประเคนนะว่างจะแข่งนะว่างจะฆ่านะโดยที่ไม่ไว้หน้า คนไหน
ที่ยกทัพมา ข้ามีเป้าหมาย หวังอยากจะได้การนา
ทหารคึกไว้
ถ้าไม่อยากร่างเน่าให้เราพนา อย่ามัวลีลาเหลวไหล
เป็นนั่นเหรอ
เป็นอะไร
ฮะ
เอาให้กับเจ้า
เป็น อ๋อ
มันดูคลิปไปเก่งเลยอ่ะ
คิดว่าอะไร อย่ามัวลีลาเหลวไหล จะหยิบดาบเชือดให้เลือดกระฉูดวิญญาณมึงคงลุก มาลาย
เหตุไฉนองค์เพชรรัตน์ถึงด้วยเกียรติของข้า ตัวเปรียบเสมือนกับท้าทายด้วยอำนาจของชาติสุรธรรมสิงห์
เดี๋ยวกูจะเชื่อที่เลือดมึงหยดให้พวกมึงหมดที่อยู่
เดี๋ยวกูสั่งใต้ฝุ่นมาถล่ม
ไม่มองเงาตัว
อย่าเลย
หัวกูกูจะให้มึงดูความร้าย
เมื่อทัพต่อทัพ
นี่หวาน
มาประทะ
โอ้ยไอ้
ใครจะ
อย่าไปแซวเขา
เป็นผี
ใจหายแวบ
มาร้องท้า อวดดี
มาเลยครับ
เดี๋ยวจะเป็นผ
เออี
แพ้พ่าย
มาเลยครับ
ตัวตึง
ไอ้ผู้ประชายเลือดนักสู้ ไม่ยอมให้ดูเชิงชาย
ไหน
ฆ่ามันเฮ้ยโอ้โหบอกให้มันฆ่าไม่ให้มันทำไมเนี่ย
กูบอกแล้ว
กูไม่ชอบมึง
ที่หัวเรา
โอ้ย ทหารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเร็วไป อะไรเนี่ย สู้ร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ทำไมครั้งนี้ถึงถอยกลับมาได้เลย
ศึกในคราวนี้คือแผนล่อพ่อเสือออกจากถ้ำเมื่อพ่อเสือออกนอกถ้ำแล้วพวกเราบุกเข้าสู่ถ้ำในแล้วไปชิงเอาลูกเสือมาเป็นของ
โอ้หัวเหล็กมาก
ทัพสุราชรามสิงห์มีดีแค่นี้หรือวะ
ช้าก่อนพระองค์ท่าน
เหตุใดกันสายัน
ขอเดชะ พระองค์ท่านไม่แปลกใจหรือองค์สุรารามสิงห์ที่ไม่เคยถอยทัพ
แต่เราเราอ่ะ
กระหม่อมฉันคิดว่าณบัดนี้ เมืองของเราคงจะลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนมันอาจจะเป็น แผนล่อเสือจากถ้ำก็ได้พระเจ้า
ถ้าเช่นนั้นพระกาวลีก็ไม่ปลอดภัย
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
รีบกลับแผ่นดินโดยด่วน
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ขอย้อนกลับเข้าสู่ตำหนักหลวงของ พัชราพัชรีและผกาวลีครับ
ที่มาเดี๋ยวนี้ ดูก่อนที่นี้จะเป็นยังไงบ้าง
รอไหมไปดูสิว่าพระเกาลีประทับอยู่ข้างในหรือเปล่า
ตายแล้วเสด็จพี่
นี่คือกองทัพขององค์สุรารามสิงห์
นี่ เจ้าเป็นทหารที่ไหนน่ะ
โอ้โห
ออกจากเมืองกูเลยรูปร่างสะทุน
โอ้โห รู้ได้ยังไงเนี่ย
พวกเจ้า เป็นใครกันจู่ๆบุกเข้ามาในเมืองของเราหมายความยังไง
นี่คือกองทัพขององค์สุรารามาสิงห์
สุรารามาสิงห์
ต้องการผู้หญิงคนเดียวนั่นก็คือพระกาวลี
กาวลี อยากได้ตัวพระกาวลีอย่างนั้นเหรอ
ในสถานที่นี้ใครคือพระกาวลี
ยังไงพวกเจ้าก็ไม่มีทางรู้หรอก
ถ้าขอกันแบบชอบธรรมไม่ได้ก็ต้องขอกันแบบกองโจรทหารฉุดพระเกาหลีเข้าสู่แผ่นดินของกู
พูดไป แล้วคนไหนพระกาวลีแล้วไม่ใช่ไหม
พวกเจ้าเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าพระกาวลีเป็นใคร
ว่างกันนักหรือยังไงที่มาลุกลานบ้านเมืองคนอื่นเขาแบบนี้
ใจเย็น
ถ้าอยากจะรู้เราจะบอกให้ว่าใครพกาวลีเราเนี่ยพกาวลีจะทำไม
พระกาวลี
รู้เคยเห็นในเว็บไซต์สวยๆอย่างนี้เป็นใครไม่ได้อย่างแน่นอนไม่ใช่อีเตี้ยนั่นอย่างแน่นอน
พกาวลีระวังตัวนะ
เอายังไงดีพี่จ้า
เฮ้ยพระเกาหลีเป็นหญิงที่กูรักขอเขาคงไม่ยกให้กูบอกแล้วไงฉุดไปสิเว้ย
เสด็จพี่ไม่ต้องกลัวไหมคะ
รีบกลับพระเจ้าค่ะ
รีบไปสาย พระกาวลีพระกาวลีไปไหนพระบิดา
จะบอกพี่จริงนะ ที่เจ้ายกทัพออกจากเมือง ไอ้สุรารามาสิงห์บุกเข้ามาในเมืองและฉุดตัวพระกาวลีไปแล้ว
ไอ้สุราชนามสิงห์จับตัวพระกาวลีไป เก้าหม่อมฉันจะไปช่วยพระกาวลี
ช้าก่อนพระเจ้าพระองค์ท่าน ถ้าหากพระองค์ท่านใจร้อน ประชาชนก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย คนที่ต้องเป็นหลักตอนนี้ ยึดเหนี่ยวจิตใจประชาชนได้คือพระองค์ท่านองค์เดียวเท่านั้น
จริงด้วยพี่ชนะ
เดี๋ยวกระหม่อมฉัน จะหาคนดีมีฝีมือ ไปช่วยองค์หญิงเองพระเจ้าค่ะ
ก็ได้สายัน ในเมื่อท่านขันอาสา จะไปนำตัวคนดีมีฝีมือไปช่วยผกาวลี ข้าขอมอบหมายหน้าที่นี้หน้าที่นี้ให้กับท่าน แต่ถ้าหากว่าท่าน หาคนไปช่วยผกาวลีไม่ได้ อย่ากลับมาให้ข้าเพชรรัตน์เห็นหน้าเป็นอันขาด
แบบได้ก่อนพระเจ้าค่ะ
ขอให้โชคดี
เรารีบไปรีบมาพระเจ้าค่ะ แต่ผู้ชมที่รบรัก เราจะพักเหตุการณ์นี้ก่อนครับ ณช่วงโอกาสนี้เป็นต้นไปครับพบกับบทบาทการแสดงของ